เอาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนพี่น้อง เอามือนี้มาตามต่อแนวทางปู่ไชยวานครับผม ให้มาแล้วครับผมล่าสุด งวดที่แล้วเจ็ดสามตรงๆครับผมเนาะถือทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง FC ถามเขามาหลายเนาะปู่ให้มาแล้วเนาะส่งให้มาแล้วครับผมแอดมินได้มาถือโอกาสงวดนี้อ่าวันที่หนึ่ง เป็นตัวไหนอย่าพลาด งบน้อยห้ามพลาดครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ปู่ชัยวานรอติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศรับกันครับ ปู่ชัยวานครับ ผมพี่น้องเนาะอ่ามาติดตามว่าอ่าปู่จะให้ตัวใดงวดที่แล้วครับ ผมเนาะเจ็ดสามตรงๆครับผมเนาะฟันบนฟันล่างเนาะปู่ไห่ล่างไว้ครับ ผมเจ็ดสามเนาะก็เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ สำหรับงวดนี้ได้มาแล้วพี่น้องเนาะส่งให้มาแล้ว
โอ้พระเจ้าปูเมืองเลยยังผู้ใดเลยของปูของปูให้เลยเอาให้เตรียม
เนาะเป็นตัวใด เอ่อรอติดตาม
มาเอาให้มือนี่เตรียมไว้เป็นนั่นคือว่าบุญแล้วแล้วไอ้เสียให้
รับชมรับฟังน้ำกันเนาะได้ยินข่าวว่า
พูดจบเลยแล้วเจ้าของเกษตร
ให้มาแล้วครับผมเนาะ ส่งให้มาแล้วเนาะอ่า
เนี่ยรอด
รอติดตาม
เอามาเฮงมาเฮงว่าปูขึ้นแล้วเหรอมาดูที่ในกระดานนี่ที่จะอีพอนางขาคนน่ะพระเอกนางขาอยู่
รับชมรับฟังน้ำกัน ครับผมเนาะ ถามกันมาหลายเนาะ
อืมหลายบุญหลายเนี่ย
FC ถามกันมาหลายครับ
คือว่ามังกรบิน
เนาะ
เอาส่งไปผันว่าอ่านแสดงว่าเศร้าแล้วแม่นบ่
อัน อันนั้น อันนั้นไล่บ่ได้ใส่
เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
รอติดตามน้ำกัน
เอามาแล้วเด้อพี่น้อง FC ได้ปูใช่ว่านะคือเป็นจังซั่นล่ะคู่กันเนาะ
ปูชัยวานครับผมเนาะ เจ็ด สามครับผมฟัน แล้วก็แตกสนั่นเนาะ
เลขติด
หึโอ้ FC หลาย
FC หลายได้มาแห่งย่างดีๆได้พูดข้างหน้าก็มี
บลอ
มีครูมัน
เฮ้
เฮ้ยครับปูค่ะ
ครูมันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่พ่อได้ลงให้
หนึ่งสองสาม
เอา
ขีดแดดแดดแดดไปไหม
อ่าบนวิ่ง
เมื่อนี่ละสิเมื่อนี่ละสิไงเอามันไม่ได้นะปู
ห้า บนวิ่งห้า
วันนี้เอารถ
เอาคิดเอง
รองแปด
มาให้มันขึ้นไป
เนาะล่างวิ่งสองรองห้า
ค่ะ
ก็หาแปด
วิ่ง
โอ้ พี่น้อง
อันนั้นเลข
โอ้เลขวิ่งเลข
วิ่ง
วิ่งห้าบ่ครับปู
ติด
โอ้ที่
ไปหาตัวแซ่เอารถ
อืม
เอาที่แปดห้าแปดด้วยนะ
เอา
โอ้
กัน
เออ
ว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยังจักกันก็ได้อันนั้นคือกันนั่น
บน
เอางวดที่ผ่านมา
เออ
อันทางล่างนี่ก็คือกัน
งวดที่ผ่านมาเจ็ดสามบอกว่าไง
เจ็ดสามตรงๆ
อ่า
แต่ว่าเด็กเฮ้ยมันตัดว่าเป็นตัดเป็นนี่ถึงเด็กมันตัดว่าเป็นเด็กที่ผมตัวตัดว่าเป็น
เนาะ ปูให้ไว้ลาง
แน่เอามาทำไมครับ
นี่เอามาทำไม
ความผล
เนาะ
เอามาแม่มีบ่ดีนี่
อ่ามีป่ะ
บ่ได้เห็นเกิดมันเห็น
นี่นี่ถุงมีบ่
บ่บ่ได้เห็นมาแต่ว่าเด็กมาสิบหกตัวตัดว่าเป็น
ไปเห็นมา
เออ
สิบหกตัวบ่พ่อ
เออ ตัดว่าเป็นตัดกันตัดกันตัดตัดตัดตัวออกบ่กันมันตัด
โอ้ในสิบหกตัวเนี่ยมัน
ที่รถตัว
มันถึก
ถือสุงวด
ปาก
นี่แปลมา
นั่นเห็นบ่ปูว่า
แต่ว่ามันนั่นตัดมาเป็น
เออ
เออพญาวีนี่ตัดเป็น
โอ้เอ่อ
เตี้ยนั่นมามาข่อย
มาเพราะนั้นข่อยมีแล้วมีมีเจ็ดสามแปดสามเก้าสาม
อ่า
สามสามเออสามศูนย์
สามศูนย์
อันชุดชุดรักสามนี่นี่รักขึ้นนี่
อ่ะ โอ้
จะมี
บนสามคู่ล่างสามคู่
อ่าโอ้
แต่ว่าวิ่งห้ากับแปดบนด้วยพี่น้องเด้อวิ่งสองกับห้าล่าง
อืม
เอาก็หาทั้งบนทั้งล่างตัวข้าวาสะ
อ่าหาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ปัว
ครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ละจะได้เห็นจังๆขึ้นกระดานมื้อนี้ละ
อ่าเดี๋ยวปู เดี๋ยวปูกับขั้นเขียวแล้วปูว่า
อ่าสิขึ้นกระดานมื้อนี้ละว่าซั่นเด้อ
อืมยิบแล้วยิบกระดาษแล้วคำนวณก่อน
เอ่อรอเด้อพี่น้องเด้อ
สิขึ้นให้
ก็
มาตามให้แน่ว่าซั่นเด้อ FC
สิขึ้นให้แล้วสิลบเยอะ
ฮะ
สิขึ้นให้เยอะ
ไอ้ยังกับปัว
สิขึ้นให้ทายเยอะ
เออ
อืม
อ่าทายแล้วสิลบเด้อ
เออ
เอารุ่นรอรุ่นไปน้ำกัน
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
มีวิ่ง
อืม
หากับแปด
ครับผม
แต่ว่าหานี่ทั้งบนทั้งล่าง
ห้าบนห้าล่างแหละพี่น้อง วงกลมหาเนาะล่างกับวงกลมหาคือกันดิ
โอ้
เนาะ
มาแล้วปูขั้นเชียวแล้วขึ้นแล้วแล้วนะ
ว่าว่าคันโอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม อืมทั้งบนทั้งล่าง
ได้แต่ลางนั่นล่ะบ่ได้ทั้งบนดอกบนบ่ได้บนบ่ถือดอก
เอา เนาะโอ้ก็คือ
มาได้ชื่อคูณเนี่ย
บนเป็นบนล่างเป็นล่างที่
เออ ปูใช่บ้านนี่บนเป็นบน
ให้ล่างออกบนถือว่าพลาด
ฮะ
ถือว่าผิด
เรียกว่าผิด
โอ้ สูตรคำนวณมาเป็นสัตว์ได้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นแล้วนะปูจะขึ้นให้ปูขึ้นก่อนจ้า
อ่า เอา
สิขึ้นให้อย่าทายมาเด้อ
อาจ้าให้ปู อ่าจ้าไม่ยากหรอกปูให้ปูขึ้นแล้วก่อนตามมันจะขึ้นแล้วล่ะ
อืม เออ
อีกสักครู่
อืม
ทายว่างๆแล้วว่างหันแม่นบ่
เอา ขอเอ่อสงวนสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ
ว่างแล้ว อืม อืม
รอเบิ่งตัวเลขน้ำกัน
รอสักครู่กำลัง
เนาะครับรอเบิ่งตัวเลขน้ำกันแค่นั้นครับ
อ่า
รอติดตามน้ำกันครับพี่น้องเนาะ
ติดตาม
อ่า
จะให้ดู
เพราะว่าปูเพิ่นเขียนให้สดๆเลยเนาะแต่อยู่ไกลๆจักหน่อยจังใดจังแอดมินก็สิไปถ่ายให้สำหรับตัวเลขเนาะเอาเขียนแล้วแล้วว่าซั่นเด้อบนสามหางล่างสามหาง
มาแล้วด่วนด่วน
ครับผมให้มาแล้วพี่น้อง
อืม
วงกลมให้เรียบร้อย
อ่ะ
เนาะ
อย่าคัดลอกคิดได้ป่ะนี่
ครับผม
ปูว่าคัดลอกลงกระดาษไปใส่เลขสามอีกสนะปู
กลับแน่ล่ะ
ฮะ
หื
ซื้อกลับแน่ล่ะซั่นดอกอย่าสิซื้อตรงหลาย
โอ
โอ้
้
ให้กลับจักหน่อยบ่ปัว
วันนี้ให้กลับเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เอาพี่น้องมาแล้ว
มาแล้ว
อ่า
ไม่ต้องทาด่วนดอกปูว่า
แปดห้า
อืม
ศูนย์ห้า
อืม
หนึ่งห้า บน
อืม
ล่าง ห้าสอง เจ็ดสอง แต่ว่าเจ็ดหกมาแปลกก่อนหมู่บานนี่พี่น้อง
อืม
อ่า เจ็ดหกนี่มาแปลกเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เนาะ
วิ่ง
เอาขึ้นกระดานให้แล้ว
วิ่งห้
เอ่อฝ้าวแคปหน้าจอเอาว่าสัตว์ว่าสิได้ลบ
กับแปด อืมสิลบแล้วนี่นี่ปูว่า
เนาะสิได้ลบก่อนเอ่อจวดให้ก้อนไข่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เบอร์โทรก็มีเลยพี่น้องแต่ว่าจักสิรับบ่รับ
น่ะ อ่าเบอร์โทรก็
เป็นอีกเรื่องหนึง
ผู้ใดส่งไว้มาก็โทรหาปูน้ำแน่
ต้องหาปูเนี่ยปู
อ่า
อย่าโทรมาเอาเงินมาโลด
โอ
เออ้
ส <laughs> โอ้
มาต้องโทษนะปูขาดรับมันว่า
เออ เออ ปวดแขวว่าสัตว์เด้อพี่น้อง <laughs> เบือกน้ำลายบ่ต้องเว้าหลายดอกของแท้ว่าซั่น
วิ่งสอง
เออ วงกลม
วิ่งสองแล้วมายังอัน
วงกลมหาสอง
ล่าง โอ้ห้าสอง
ห้าสองล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเก้าตัวนี้เนาะโอ้
บ่ต้องคูณว่าซั่นบ่ต้องอ่าอันบนเป็นล่างบ่ต้องล่างเป็นบน
เออ
เนาะ
แต่ว่ากลับล่างยังสิบอกมาให้
ครับผม
อ๋อเจ็ดหก
ผู้ก็บอกซื้อนะส่วนมากก็คือบ่กลับซ้ำล่ะ
อ่าเรียกปูค่ะ
เนาะ
บ่กลับพุ่นล่ะ
ครับส่วน
อืม
ธรรมดา
ส่วนมากก็
แล้วก็บ่คูณ
แทบสิ อ่าหึ
อืม
บ่ให้บ่เอาลางไปคูณบนบ่เอาบนมาเป็นลาง
โอ้
โอ้
คือ ระบุเลย บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม
ถือก็ถือกว่าสั่น
อืม
พี่น้อง
คันบนถือกลางมันถือว่าถือว่าเลขผิด
อืม
ถือว่าผิดอีกแล้ว
เอ่อถือว่าผิดถือว่าพลาดถือว่าบ่แม่นจริงว่าสั่น
ค่ะ
เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
อืม เห็นกันหรือยัง
เนาะ อาเจียน
อืม
ป้ายอาเจียนจักหน่อยเนาะอาจจะเหลี่ยมจักหน่อย
เสียบตาบ่เดี๋ยวเราจะให้ดู อ่าเดี๋ยวจะให้เมืองว่าปูว่องตัวใดพี่น้องไม่ต้องรีบนะคะ
เนาะ
เดี๋ยวเปิดปากกาก่อน เอามึงในกระดาษแอดชัด
เอาครับผม
กระดาษอาจสิสะท้อนแสง
เอานี่ถอดแบบออกมาได้พี่น้องเด้อ
ถอดแบบออกมาแต่ว่าสิวงผิดบ่เดี๋ยวปูสิตีมืออีกแล้วนั่งเขียนอยู่นี่
ตัวเดียวกัน อ่า ตัวเดียวกัน
เป็นล่างแต่ว่าอันนี้แล่นไปทางใต้
เนาะ ครับ
เอออ่า
เอา
แต่ว่าแอดว่าหาได้นี่ แต่ว่าวิ่งล่างหาปูไปเขียนไว้ที่ที่สองคุณพี่น้อง แต่ว่าวงกลมไว้พร้อม
อ่า
สงสัยสิเด่นหา
อันนี้ อันนี้ชุดบน
อืม
เขียนไว้บน
ห้าบนห้าล่าง
บน
ครับผม หลุดหาได้พี่น้องเด้อผู้ใดมักหลุดเนาะ
อืม
ให้มักวิ่ง
แปลงคือปูกันอืมชัดเจนไหม
อ่า
แนวทางปูใช้บ้านเลยนี่พี่น้อง
เนาะ
FC
เอาวงกลมให้เพิ่นนำแหน่
เอาลืมใส่วันที่จ้ะนี่หนึ่งเมษาได้ได้เล่นน้ำสงกรานต์น้ำกันเน้องปูเย็นๆ
อืม
สิ
เอา
วงกลมมาได้แล้วไหม
วงกลมแปดห้าครับผมเนาะ
อ๋อแปดห้า
สองตัวบน เอ่อสองตัวล่าง ห้าสอง
อืม
อืม เอาพี่น้องเข่งเข่งเลยบาทเนี่ยเนาะ
ชัดเจนบาน อืมมันเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่ว่าสามตัวเดี๋ยวรอใกล้ๆวัดก่อนปูให้ในคำนวณพี่น้อง
อืม ครับผม
เพิ่นมีสามตัวก่อน
อ่าชุดสามตัวแล้วพี่น้อง
สามตัวก็แตกดูได้ไหม
อืมสามตัวแตก
จะได้ลอยออกมาให้ได้เปิด
อืม สามตัวก็แตกดูตรงๆพร้อมเนาะ
อื ม เอานี่ไปก่อนเพิ่นว่า
อ่าพี่น้องเนาะ
เอาแคปภาพแคปภาพ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเด้อแนวทางปู่ชัยวานนะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้น
ครับผมเนาะ
หา
ห้าบนห้าล่าง
อืมหาบนหาล่าง
เนาะพี่น้องเนาะมีตัวแปลกหมู่ก็คือนี่ นี่นี่เจ็ดหกนี่
อืม โอ
แม่มาแปลกหมู่
้ อืม
เนาะ
ลูกนอกคอก
ลูกนอกคอก
นอกคอกบ่ได้ปู
เอ่อปกตินี่ลูกนอกคอกนี่สำคัญอยู่นี่ก็ได้
อืม ตัวนี้บ่มาเอง
เนาะ ลูกนอกคอกนี่สำคัญอยู่
เอา
เนาะ
เด็ดสุดๆ ได้ย่างละสามหางพี่น้อง
อะไรจะเกิดขึ้นได้ รีบไปหาจับลอตเตอรี่ด่วนได้พี่น้องเด้อเนาะ
อืม อืมฟ้าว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 
เดี๋ยวก็สิว่าหาบ่ได้อีก
นี่แต่ว่าตามปูใช่บ้านเนี่ยปูว่าเข้าหาแล้วก็ได้คุณนะ
อ่า อ่า
อ่า
สมให้ตามแน่ล่ะว่าซะ
สมให้ตามเนี่ย
อ่า
สลากมันต้องออกไปตามปู่ไชยวานหน่อยเพิ่นว่า
เออ
<laughs> ปูท่านทำนวลอยู่
อ๋อ โทรมากก็จะโทรมาซื่อๆโอนเงินมาพร้อมว่าสั่นอ่าพอได้ค่าอ่าประกาศเอ่อน้ำหมึกปากกาฟูฟูนะว่าสั่นพี่น้องเด้อผู้ใดมีโชคมีหมานน้ำปูไสว่านก็ได้เนาะ
เอาปลายคลิปนะคะ ชัดเจนว่าพี่น้อง FC
เอาพี่น้องเนาะเอาโศกโศกบันหมาน
ค่ะ
ทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะสำหรับแนวทางปู่ชัยวานครับ
เฮงปัง รวยรวยล้านล้าน ค่ะเขียนครบไปนี่ของแอดมินเจี๊ยบสิได้จบแล้ว
เนาะ เอาแคปหน้าจออีกครั้งครับผมเนาะ
ครบไหมมาเอง ค่ะ แปดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้า
แค่
ห้าสองเจ็ดสอง
ครับผม อืม
ไม่เสื่องมายังไง
เจ็ดหก
บัก
ครับผม
อืม
เนาะตามนั้นนะครับผมเนาะสุขๆวันมาทุกคนทุกคนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เนาะเอาสุคนรอทั้งประเทศครับผมปู่ชัยวาน
อืม แม่นโล
มันมีใครแม่เสื่อง
เนาะ ไปรีบจับลอตเตอรี่ด่วนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ